ไหลเต็มแผงครับ 525ครับ combo นี้คุ้มๆครับผม 1,728 โอ้โห และคุ้มเลยครับหมุนเดียว combo ต่อเนื่องครับ 2
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมวิถีแห่งกิเลนนะครับสล็อตค่าย PG เกมวันนี้ เรามาอยู่ในทุนหลักร้อยทุนน้อยกันอีกแล้วกับเวลา bonus time 98% ช่วงเวลาโบนัสสูงวันนี้ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงเวลาการปั่นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับผมวันนี้มาเปิดปิดเปิดปิดเทอร์โบนะครับ step ไล่ bet เดิมครับเริ่มต้นที่ bet 10ไปครับ ยาวๆกันไปครับใน bet 10โอ้โหยังเงียบอยู่20บ้าง อุ้ย bet 20ไหลไหมไหลครับเต็มแผง อุ้ย เรียบร้อย507 scatter เข้าโอ้โห scatter เข้าเยอะมากๆครับผม651ครับ scatter มาครับโอ้โห scatter เข้า5เลย ได้ตัวคูณมา1อะนอกนั้นเป็นการหมุนนะครับ9การหมุนครับตัวคูณ2ครับเริ่ม มาแล้วครับหมุนแรกของเรา12ครับตัวคูณ3ครับไหลต่อตัวคูณ5ครับ ไหลต่ออีกครับตัวคูณเพิ่มเป็น7ครับผม โอเคครับหมุนนี้ได้ตัวคูณมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มา ยิ่งตัวคูณเยอะนะผมโอกาสที่จะคูณหนักๆก็สูงนะครับในเกมนี้เนาะ216มาต่ออีก484ครับคูณ13แล้วครับได้สปินบวกมาเพิ่มอีก1โอเคครับหมุนนี้คุ้มๆกันไปฮะใน960รางวัลเมกะครับสปินบวกมาเพิ่มครับผม มา7หมุนที่เหลือครับ6อุ้ยได้สปินอีกแล้ว มาหมุนที่เหลือครับ มาแล้วครับ180ได้การหมุนเพิ่มมาอีก6โอ้โหมาอีกแล้วครับ102ยังเงียบอยู่ครับตอนนี้คูณ19แล้ว มาครับ152ครับ 2หมุนที่เหลือครับ อุ้ย สปินมา หมุนสุดท้ายครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรางวัลรวม 1,712 ครับ รับเลย โอเค ตอนนี้ทุนอยู่ที่หลักพันแล้วนะครับผม จากหลักร้อยนะครับ ตอนนี้หลักพันแล้ว มา เพิ่มเบ็ด50 60ครับ ยาวๆครับผม ปึ๊บ ยังเงียบอยู่นะ ในเบ็ด60 อุ้ย มาแล้วไหม ไหล scatter มา2ยังไง scatter มาเรียบร้อยครับ เข้า scatter เข้า free spin ครับผมใน bet 60 การหมุนทั้งหมดเลยครับที่ได้มาเนาะ 12 การหมุนครับ เริ่ม หมุนแรกของเราครับบวก36ครับ ไหลต่อมาบวกอีก12ตัวคูณตอนนี้ตัวคูณ3แล้วนะครับ มาลุ้น โอ้โหแล้วหมุนนี้เงียบเลย มา อีก8การหมุนครับ 7การหมุนครับ เต็มแผงครับ84 336อีก6หมุนที่เหลืออยู่นะครับผมตอนนี้ ได้สปินบวกเพิ่มอีก1ครับ มา5หมุนที่เหลือครับ โอ้โห แล้ว90คูณ6 540ไหลเต็มแผงครับ 525ครับ คอมโบนี้คุ้มๆครับผม 1,728 โอ้โห และคุ้มเลยครับ หมุนเดียว คอมโบต่อเนื่องครับ 2,793 รางวัลเมกะครับ อีก4หมุนครับ ตอนนี้คูณ9แล้วนะครับผม 3หมุนที่เหลือครับ มา คูณ10ไหลต่อมาครับ เป็นคูณ11แล้ว บวกมาหนักๆ 2,112 ครับ บวกมาอีกแล้ว 3,132 รางวัล super mega ครับ มาจนได้ครับผม โอ้โห 2หมุนที่เหลือครับ โอ้โห เต็มๆครับ 1,080 สุดท้ายครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรางวัลรวม 7,683 รับเลยครับ โอเค ประมาณนี้ในทุนหลักร้อยวันนี้บวกมารวมๆอยู่ที่หลักหมื่นเลยนะครับ เยอะมากๆ โอเคผมคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ